มันกระเด็นออกทางนั้นแล้วอันนั้นก็แข็งอันนี้ก็แข็ง จำพวกโทสะโมหะโลภะก็แข็ง อุปทานกิเลสตัณหากรรมนี่แข็งทางนี้มันไม่ตัวสติ ตัวสมาธิตัวปัญญาก็แข็ง แข็งก็แข็งก็กระทบกันก็ ออกกันเลยไม่เข้ากันได้แต่ว่า ส่วนสติปัญญามันจะบังคับเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเป็นอย่างนั้นเข้าใจไหม อันนี้ปฏิบัติอันเนี้ย ถ้าไม่ปฏิบัติไม่รู้มีเงิน ซื้อได้ไหมไม่ได้ มีคนรู้สูงสูงแล้วรู้ไหมไม่รู้ จึงว่าให้รู้จักจริงๆทำจริงๆนึงถึงพ่อรับรองได้เรื่องนี้ อย่างนั้นหลวงพ่อพูดกับคนทั่วไปนะหลวงพ่อว่า เดี๋ยวนี้มีเงินใช้ มีอัตราเงินเดือนพันบาท ปฏิบัติสามเดือนแล้วคิดให้สามพันเลย แต่ให้ทำจริงๆนะ ถ้ามีอัตราเงินเดือนสองพัน คิดให้หกพันบาท ถ้ามีอัตราเงินเดือนห้าพันบาท ปฏิบัติสามเดือนคิดให้หมื่นห้าพันบาท มีเงินได้แค่นั้น <laughs> นอกเหนือจากนั้นไม่มีเงินมันไม่พอ เพราะใช้จ่ายไปถ้ามีเงินมากๆอาจจะมาจะท้าทายว่ามีเงินเดือนหมื่นบาท หรือสองหมื่นจะให้จริงๆเพราะเรื่องนี้คนทุกคนต้องการจริงๆแต่เราไม่รู้เท่านั้นเอง มาไปสอนกันเป็นเรื่องอย่างนี้ทำพุทโธหรือ สัมมาอรหังหรือนับหนึ่งสองสามหรือพองยุบ ทำกันไปอย่างนั้นแหละ แต่ความจริงอันเนี้ย สติของมันเลิกได้เนี่ย เรียกว่าสติก็ได้เรียกว่าระลึกได้ก็ได้มันรู้ รู้ รู้คนไม่รู้ไปที่ไหน มันไม่มีตัวไม่มีตนคนรู้กับคนไม่รู้คนไม่รู้น่ะคือโมหะ โทสะโลภะคนไม่รู้ ที่ว่าอยากรู้กับอยากไม่รู้มันเป็นอย่างนี้คืออยากรู้ อยากรู้ต้องรู้เนี่ยรู้เนี่ยคนไม่รู้ไปที่ไหนมันหายไปเองมัน อยากรู้รู้จริงๆอยากไม่รู้แบบนี้อันอยากไม่รู้ก็ต้องเอาอย่างนี้ อันนี้อยากไม่รู้อันนี้ ไม่รู้อะไรก็อยากไม่รู้ อันนี้มันเป็นอย่างนั้น พูดให้ฟังด้วยคนจริงใจอันนี้อยากไม่รู้ แต่ว่าอยากเหมือนกันแต่อยากรู้แต่ว่าอยากไม่รู้มันมันสมมติพูดเท่านั้นแต่ความจริงก็อยากรู้เหมือนกันแต่อันนี้เดียวไม่รู้ นั่งอย่างนี้จะรู้อะไร เพียงหายใจเข้าสั้น ออกยาวลึกตื้น ลมยาวลมละเอียดรู้แค่นั้น รู้แค่นั้นก็สงบ อย่างนี้รู้อันนี้ รู้ได้จริงๆหลวงพ่อทำแล้วนั่งสงบได้นาน สิบสองชั่วโมงทำได้สบาย ใครต้องการจะสอนให้ไม่เกินสามสิบวันได้เนี่ยสงบตรงนี้แต่มันทำลายโทสะโมหะโลภะไม่ได้ มันไม่มีปัญญา มีคนมาพูดให้เกิดพอใจ ไม่พอใจเป็นทุกข์อยู่ตลอดเนี่ยเหมือนกับเสื้อผ้าพันคอเราไว้นี่หนักอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา พอดีมารู้อันนี้อ๋อ ใครจะพูดยังไงมันฟังได้สบายมันพร้อมอยู่เสมอมันจะผลักเป็นกำแพงเนี่ย มันจะเป็นกำแพงกั้งมันผลักออกเย็นอยู่ในใจมันเย็นมันเย็นใจเป็นอย่างนี้ เขาเข้าใจเลย แล้วไม่ได้อะไรมีเงินไปซื้อก็ไม่ได้ มีคนรู้สูงสูงก็ไม่ได้แต่ต้องทำอย่างนี้ อันนี้เราเป็นวิธีเท่านั้นเอง วิธีจะมันจะเป็นอย่างนั้น ทำอันนี้ ทำอันนี้ บางคนไม่รู้ทำเพื่อประโยชน์อะไรเอามันก็มีวิธีในการจะทำได้ เพื่อมันจะไปทำให้อันนี้เจ็บลงไปเท่านั้นเองเหมือนกับอันนี้นะ ทำทำไมอันนี้เนี่ยมันคนว่ามัน ทำทำไม พอดูเนี่ยเขาได้จังหวะมัน มันจะ เนี่ยมันจะคลายทันทีอันนี้ก็เหมือนกันมันจะผลักออกมาจริงๆเหมือนกับสมมติอย่างนี้นะ เรา เราจะทำอย่างนี้ให้ดูวางอย่างนี้ลง มามาก็ได้เลย มา เราไม่รู้ว่าวิธีออกเราหมุนอย่างนี้โลภหาไปทางออกนี่ มันมันมืดทั้งหมดเลยมืดตึบมืดใจ งมหาทางออกตรงนี้นะนี่นะ หาทางออกไปมันออกไม่ได้ ทำพอดี มาถึงที่ตรงนี้ลง วางมาวางที่ตรงนี้ลงมา แล้วก็มาพักตรงนี้พัก อ๋อ ออกมาที่ตรงนี้ประตูอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย มาอย่างนี้แล้วก็ เปิดทางนี้ก็เข้าไปมองเห็นอ๋อที่แรกเราอยู่ในท่านเราออกมาไม่ได้ตอนนี้เรามองเห็นอ๋อนี่ มันเย็น มันสบายอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าปฏิบัติทางนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆรับรองเนี่ยรับรองตัวเองมา ตั้งแต่อายุสี่สิบหกปีแล้วเนี่ย รู้เรื่องนี้มา เป็นโยม นุ่งกางเกงขาสั้นขายาวไปปฏิบัติ ทีนี้อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว สอนไปเรื่องนี้ อันนี้เขาว่าอยู่อย่างต่ำ กินอย่างต่ำ นอนอย่างต่ำ มุ่งหวัง การกระทำอย่างสูง ไม่ใช่ว่าอยู่อย่างสูง กินอย่างสูง นั่งนอนอย่างสูง แล้วมุ่งทำงานอย่างต่ำไม่เอา อันนี้คือว่าเราปฏิบัติ ตัวเรา ทุกคนมันมีแล้วเรื่องนี้เข้าใจไหม พอแล้ว